อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยโฮวาห์ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆและลูกๆหลานๆทุกๆคน สำหรับในเช้าวันนี้ที่พวกเราทุกคนได้พร้อมใจกันที่จะเข้ามาและสงบจิตสงบใจฟังคำตรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่พระองค์จะทรงตรัสกับลูกในวันต่อวันในเวลาเช้าของทุกๆวันสำหรับในเช้าวันนี้ ขอให้พวกเราที่จะตั้งใจฟังและก่อนที่จะรับฟังขอให้พวกเราทุกคนได้สารภาพความผิดบาปที่พวกเราทุกคนได้ทำบาปต่อพระองค์และผู้อื่นขอพระองค์ได้โปรดเมตตายกโทษความผิดบาป ประทานความอิ่มใจให้กับลูกทุกคนที่ได้หลงผิดไปด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า พี่น้องคะสำหรับในเช้าวันนี้วันที่ 17 มกราคม พระองค์ตรัสว่า จงเข้ามาหาเราด้วยใจขอบพระคุณเพื่อที่เจ้าจะ ยินดีในการสถิตอยู่ด้วยของเราลูกเอ๋ยวันนี้เป็นวันที่เราได้สร้าง เราอยากให้เจ้าเปรมปรีและยินดีในวันนี้ และหยุดกังวลเกี่ยวกับวันพรุ่งนี้ จงค้นหาสิ่งที่เราได้เตรียมไว้ จงเฝ้ารอพระพรอย่างล้นเหลือจากเรา และยอมรับความลำบากที่มา พร้อมกับ พระพรนั้นหากเจ้าให้เราเป็นศูนย์กลาง ของวันนี้เราก็สามารถทำให้วันที่แสนจะธรรมดากลายเป็นวันที่เต็มไปด้วยความอัศจรรย์ จงเข้ามาหาเราพร้อมทุกความต้องการของเจ้าและด้วยใจที่รู้ว่าทรัพย์อันรุ่งโรจน์ของเรามีอย่าง ล้นเหลือ จงอธิษฐานและติดสนิทกับเราอยู่เสมอเพื่อที่เจ้าจะสามารถดำเนินชีวิตอยู่เหนือสถานการณ์ต่างๆได้แม้ในยามที่เจ้าอยู่ท่ามกลางวงล้อมของ มันจงทูลเราให้ทราบถึงทุก สิ่งที่เจ้าขอด้วยใจโมทนาพระคุณแล้วสันติสุขของเราก็เกินความเข้าใจ จะคุ้มครองจิตใจและความคิดของเจ้า อาเมน ให้เรามาฟังในข้อพระคำ สดุดีบทที่118ข้อ24วันนี้เป็นวันที่พระยาเวห์ได้ทรงสร้างให้เราเปรมปรีและยินดีในวันนั้น ฟิลิปปีบทที่4ข้อ19และพระเจ้าของข้าพเจ้าจะประทานสิ่งที่จำเป็นแก่พวกท่านจากทรัพย์อันรุ่งโรจน์ของพระองค์ในพระเยซูคริสต์ ฟิลิปปีบทที่4ข้อ6ถึงข้อ7อย่ากระวนกระวายในสิ่งใดๆเลยแต่จงทูล พระเจ้าให้ทรงทราบทุกสิ่งที่พวกท่านขอโดยการอธิษฐานและการวิงวอนพร้อมกับการขอบพระคุณแล้วสันติสุขของเจ้าก็เกินความเข้าใจ จะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่านทั้งหลายไว้ในพระเยซูคริสต์ อาเมนพระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคนซาบซึ้งในพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่พระองค์ทรงเมตตาต่อลูกทุกคนในวัน ต่อวันที่พระองค์ทรงห่วงและคอยตักเตือนสั่งสอนพวกเราอยู่เสมอพระองค์ทรงตรัสว่าลูกเอ๋ยวันนี้เป็นวันที่เราได้สร้างไว้ เราอยากให้ พวกเจ้าเปรมปรีและยินดีในวันนี้และหยุดกังวลเกี่ยวกับวันพรุ่งนี้ พระองค์ทรง สอนเราให้รู้จักว่าวันนี้เรา ก็ ควรจะรับ ทุกสิ่งทุกอย่างในวันนี้และอย่าไปคิดถึงวันพรุ่งนี้พระองค์เจ้าข้าลูกๆทุกคนซาบซึ้งในพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่ทรงมีต่อลูกทุกคน ตลอดมา ข้าแต่พระเจ้าขออย่าทรงขนาบข้าพระองค์เมื่อทรงโกรธและขออย่าทรงลงทัณฑ์ข้าพระองค์ด้วยพระพิโรธของพระองค์ข้าแต่พระเจ้าขอทรงพระกรุณาแก่ข้าพระองค์เพราะข้าพระองค์อ่อนระหยโรยแรงข้าแต่พระเจ้าขอทรงเมตตารักษาโรคภัยไข้เจ็บที่ลูกเป็นอยู่ให้หาย ข้าแต่พระเจ้าขอทรงหันมาช่วยชีวิตของข้าพระองค์ด้วยเถิดข้าพระองค์จะขอขอบพระคุณพระเจ้าด้วยสิ้นสุดใจของข้าพระองค์ข้าพระองค์จะบอกความอัศจรรย์ทั้งสิ้นของพระองค์อาเมนพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตาต่อลูกทุกคนตลอดมา พี่น้องคะสำหรับเวลานี้ให้พวกเราทุกคนที่จะพร้อมใจกันเข้ามาทูลทุกสิ่งทุกอย่างต่อพระองค์ขอให้พระองค์ทรงเมตตา ที่จะปกป้องคุ้มครองพี่น้องลูกหลานครอบครัวของลูกๆทุกคนให้พ้นจากภัยพิบัติต่างๆที่เกิดขึ้นด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า และขอพระองค์ทรงเมตตาสถิตอยู่กับประเทศไทยปกป้องคุ้มครองประเทศไทยให้หลุดพ้นจากภัยพิบัติต่างๆไม่ว่าภัยจากสงครามที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้และภัยจาก อุทกภัยในภาคใต้ที่ได้รับความเดือดร้อนขอพระองค์ได้โปรดเมตตาให้รัฐบาลได้ช่วยสนับสนุน สร้างที่อยู่ให้เขาที่เขาจะได้มีที่อยู่ที่หลับนอนด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าและขอให้พระองค์ทรงเมตตาปกป้องคุ้มครอง ทหารตำรวจและ ข้าราชการประชาชนที่อยู่ชายแดน ประเทศเรากับประเทศเขมรให้หลุดพ้นจากภัยพิบัติจากสงครามให้ยุติลงที่จะไม่เกิดขึ้นอีกหรือยืดเยื้อเป็นเวลานานพระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงเมตตาสถิตอยู่กับประเทศอิสราเอลขอให้ประเทศอิสราเอลหลุดพ้นจากภัยพิบัติต่างๆที่เขาจะรู้ว่าพระเจ้าจะใกล้จะเสด็จมาให้เขารู้ว่าพระเจ้านั้นทรงรักและห่วงใยพวกเขาและลูกขอฝาก ประเทศสหรัฐอเมริกาไว้ในฝีพระหัตถ์ของพระองค์ขอให้ประเทศสหรัฐอเมริกาหลุดพ้นจากภัยพิบัติต่างๆจาก สิ่งที่เกิดขึ้น สิ่งร้ายๆขอให้หลุดพ้นไปด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าขอให้ประเทศสหรัฐอเมริกาได้อยู่ด้วยความสงบและมีสันติสุขลูกๆทุกคนซาบซึ้งในพระคุณของพระองค์ที่พระไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดที่จะสามารถช่วยทุกประเทศทั่วโลกได้นอกจากพระองค์ผู้เดียวลูกกราบขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเมตตาฟังคำอธิษฐานตอบคำอธิษฐานของลูกทุกคนทำให้ทุกอย่างเป็นไปตามที่พวกลูกทุกคนทูลขอพระคุณของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่ไพศาลลูกทุกคนไม่สามารถที่จะหาสิ่งใดมาเปรียบเทียบหรือทดแทนพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ได้นอกจากลูกทุกคนขอถวายชีวิตร่างกายจิตใจและสรรพสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่เป็นเครื่องถวายสักการะบูชาต่อพระองค์ขอพระองค์ทรงเมตตารับเครื่องสักการะบูชาของลูกทุกคนที่นำมาถวายด้วยเถิดและลูกทุกคนขอถวายชีวิตที่เหลือเป็นผู้รับใช้ของพระองค์จนกว่าพระองค์จะเสด็จกลับมา ลูกๆทุกคนกราบขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรตฮาเลลูยา ฮาเลลูยา อาเมน ขอ พระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ